สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Astrology Miracle by Kanyapat หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายการโคจรของดวงดาว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้ เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงาน ด้วยอิทธิพลของดาวสองดวงคือ หนึ่ง ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ และเรือนภพกัมมะ โคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะ สถิตไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดาวดวงที่สอง ดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุม โคจรเข้าสถิตเรือนภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นนิจ สถิตไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ท่านจะมีจิตใจฝักใฝ่ผูกพันกับครอบครัว กับพ่อแม่ญาติพี่น้อง ท่านมีความคิดอยากจะสร้างหลักสร้างฐานในชีวิตให้มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ท่านมีเจตนาที่แน่วแน่ในเรื่องนี้มากค่ะ และสุดท้ายท่านจะทำได้ตามที่ท่านหวังนะคะ ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานประเภทงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นฟรีแลนซ์ท่านก็จะมีแนวคิดใหม่ๆ มีหัวคิดใหม่ๆในการปรับปรุงพัฒนาให้งานของตนเอง ทั้งงานหลักและงานเสริมมีประสิทธิภาพมากขึ้น ท่านจะรอบคอบเอาใจใส่ในงานมากขึ้น คิดพัฒนางานให้ทันสมัยอยู่เสมอ ท่านจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีที่สุด และสุดท้ายท่านจะมีชื่อเสียงได้รับการยกย่องในกลุ่มสายงาน ในกลุ่มธุรกิจงานที่ท่านทำค่ะ ท่านจะมีความโชคดีประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างมากค่ะ บางท่านจะมีบุตรธิดาหรือลูกน้องบริวารคอยดูแลกิจการของท่านให้ หรือมีลูกน้องคอย support งานให้ มี buddy คอยช่วยงาน ทำให้ท่านไม่ค่อยเหนื่อยมากนักค่ะ ช่วงนี้ท่านจะพึ่งพาอาศัยไหว้วานพี่น้องเพื่อนฝูง ลูกน้องบริวารได้ พวกเขาเหล่านี้จะเคารพและยกย่องในความสามารถของท่าน ท่านเองก็จะมีแนวคิดริเริ่มในการทำสิ่งใหม่ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อสร้างช่องทางหารายได้ให้เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ สำหรับท่านที่ทำการค้าหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นในกิจการงานของท่านอย่างมากค่ะ ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในอาชีพเหล่านี้ ท่านจะดียาวตั้งแต่จากนี้ไปจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภ ด้วยอิทธิพลของดาวสองดวงคือ หนึ่ง ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะและเรือนภพลาภะ โคจรเข้ากุมลัคนาราศีกุม ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ราศี คุณภาพดวงดาวเทียบเท่ามหาอุด สถิตไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และดาวดวงที่สอง ดาวพระราหู ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ท่านจะขยันทำมาหากิน มีความคิดเป็นเงินเป็นทอง หาเงินเก่ง คิดถึงแต่เรื่องการหาทรัพย์อยู่ตลอดเวลาค่ะ และท่านก็สามารถหาได้ดังที่คิดดังที่หวังด้วยนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีความโชคดีอยู่เสมอ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ได้ลาภลอยอยู่เสมอ มีรายได้เสริมเข้ามาตลอด เพื่อนฝูงจะไปมาหาสู่หรือติดต่อสื่อสารกับท่านอยู่เสมอไม่ขาด มีมิตรสหายดีค่ะ ท่านมีโอกาสได้รับมรดกตกทอด ได้อสังหาริมทรัพย์ หรือยวดยานพาหนะ หรือได้รับสืบทอดกิจการธุรกิจต่างๆจากครอบครัว ชีวิตมีหลักฐานมั่นคงดังที่หวัง และมีโอกาสได้บุตรหลาน หรือได้บริวารเพิ่มเข้ามาในวงตระกูล หมายรวมถึงเขยหรือสะใภ้ด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งที่บ้านและในที่ทำงาน ก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์ท่านอยู่เสมอค่ะ และท่านจะมีโชคลาภ จะได้รับความสำเร็จจากการซื้อขาย จากการกู้ยืม เกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และท่านยังมีโชคลาภจากการเสี่ยงจากธุรกิจสีเทา หรือได้โชคลาภจากคนหรือสัตว์ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยค่ะ ในส่วนของรายจ่าย นอกจากจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวประจำเดือน ที่ท่านต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้ว ท่านยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแล support ครอบครัวญาติพี่น้องเพิ่มขึ้นมาค่ะ รวมทั้งอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร ลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา หรือสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยนะคะ หรือพวกเขาเหล่านั้นอาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำ ให้ท่านระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ จมูก หลอดลม ต่อมทอนซิล ลำคอ ปอด อาการเป็นหวัดลงคอ ไอ หอบ หืด ต่อมไทรอยด์ โรคระบาดหรือโรคติดต่อทางอากาศ ให้ท่านระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง อาการปวดศีรษะ ไมเกรน และความเครียดค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมจากนี้จนถึงประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะรอดพ้นจากความเสียหายรุนแรง หากมีคดีความมีปัญหาอุปสรรคใดๆ ท่านก็จะได้ชัยชนะค่ะ และท่านจะรู้สึกว่าช่วงนี้ตนเองมีความสนใจ หรือได้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลี้ลับ ความเชื่อโหราศาสตร์ต่างๆ มักได้เดินทางไปในสถานที่เก่าๆ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่มีตำนาน โบราณสถานต่างๆ และท่านจะสังเกตตัวเองได้ว่าช่วงนี้ลางสังหรณ์ของท่านจะแม่น มี sixth sense บางครั้งอ่านใจเดาใจของคนรอบข้างได้ บางท่านอาจมีนิมิตล่วงหน้าก็เป็นได้ค่ะ ช่วงนี้ตัวท่านจะเอาชนะความยุ่งยากและอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี ได้รับมิตรภาพ การช่วยเหลือจุนเจือจากมิตรสหายอยู่เสมอค่ะ บุตรหลานหรือลูกน้องบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน จะสร้างชื่อเสียง ทำตนให้เป็นประโยชน์ สร้างคุณงามความดี นำความภาคภูมิใจมาสู่ท่านค่ะ แต่ก็ให้ระวังบุตรหลานบริวาร ลูกน้อง หรือผู้ใต้บังคับบัญชาบางคน อาจสร้างความร้อนใจ หรือเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นด้วยนะคะ และให้ท่านระวังการติดต่อสื่อสาร ให้ระวังคำพูด หรือการพูดคุยกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง คนใกล้ชิด หรือสังคมต่างๆไว้ด้วยค่ะ ท่านอาจเกิดการผิดใจ บาดหมางใจกัน หรือมีปากเสียงกันเพราะคำพูดค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ บางท่านมีโอกาสสูญเสียญาติพี่น้อง บริวาร หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ หรือพวกเขาเหล่านั้นอาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้ท่านดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญร่วมสร้างหรือถวายพระพุทธรูปปางป่าเลไล ปางไสยญาติ ปางโปรดอสุรินทราหู บารมีจากพุทธคุณเพื่อให้เกิดสมาธิ มีสติอยู่กับตัวทุกเมื่อ ให้เกิดปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม เห็นและพิจารณาทุกๆอย่างด้วยความเป็นจริง ให้ยึดมั่นในฮิริโอตปะ ส่งผลให้ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนนับหน้าถือตา เป็นที่ยอมรับในสังคมอยู่ที่ใดก็มีเมตตามหานิยม บังเกิดลาภผล มีความร่ำรวย สร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงค่ะ ให้ท่านทำสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนา ฟังธรรมะถือศีลแปดในวันพระหรือวันประจำวันเกิดของท่าน ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายหลอดไฟวัด จัดพิมพ์และแจกหนังสือธรรมะ หรือหนังสือที่ให้ข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์ต่างๆ ทำบุญถวายน้ำดื่ม ทำบุญให้ทานช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ สัตว์พิการ สัตว์จรจัด ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ได้ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ค่ะ ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญบริจาคเลือด บริจาคดวงตาหรืออวัยวะต่างๆแก่สภากาชาดไทย ถวายสังฆทานยาหรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ สมทบทุนช่วยผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ ศาลาโรงเรือนโรงนอนของผู้มีศีล หรือสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวก หรือตามกำลังศรัทธาของท่าน เพื่อเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องของสุขภาพค่ะ สำหรับเรื่องความรัก ด้วยอิทธิพลของดาวสี่ดวงคือ หนึ่ง ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิ โคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด และจากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข สถิตไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวดวงที่สอง ดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะและเรือนภพมรณะ โคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นรราศี คุณภาพดวงดาวเทียบเท่ามหาอุด สถิตไปจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ดาวดวงที่สาม ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนภพพันธุและเรือนภพสุภะ โคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และดาวดวงที่สี่ ดาวพระราหู ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุม คนโสด หากมีคนเข้ามาชอบพอท่านในช่วงนี้ มักเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคง หน้าที่การงานเป็นหลักเป็นฐาน มีบุคลิกลักษณะที่สง่าผ่าเผย พบเจอกันโดยญาติพี่น้องแนะนำให้รู้จักกัน หรือท่านกับคนผู้นั้นอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก หรือสนิทสนมคุ้นเคยกันมานานแล้ว โดยเขาหรือเธอผู้นั้นจะสามารถเข้ากันได้ดีกับพ่อแม่ญาติพี่น้องและบุตรหลานบริวารของท่านค่ะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้คนรัก และตัวท่านมักจะได้อยู่ใกล้ชิดกันเสมอ ได้ทำงานหรือกิจการต่างๆร่วมกันมากมาย โดยท่านและคนรักจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือได้ไปมาหาสู่กับพ่อแม่ญาติพี่น้องของแต่ละฝ่ายบ่อยขึ้นค่ะ คนรักของท่านจะเข้ากันได้ดีกับญาติพี่น้องของทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ แต่กลับจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันกับท่านสักเท่าไหร่ มีความขัดอกขัดใจกัน งอนกันเบาๆตามประสาลิ้นกับฟันอยู่เสมอค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่นะคะ แต่ภาพรวมสำหรับคนมีคู่เดือนนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีกุม ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมี แก่ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Astrology Miracle by Kanyapat พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ